โทสะโมหะนะครับ กิเลสตัณหามานะทิฏฐิอะไรต่างๆ หมดไป 100% ไม่เหลือเชื้อใยยางนะครับ ก็คือไม่จบสิ้นภารกิจ ทีนี้การปฏิบัติธรรมที่จะเข้าสู่การปล่อยวาง ก็ต้องเกิดความรู้ เรียกว่าปัญญาในทางธรรม คือรู้ว่าเป็นขันธ์ห้า ไม่รู้ว่าเป็นเรานะครับ ไม่มีเรา ไม่มีตัวตน อย่างพูดมาเราคือผลิตผลของขันธ์ห้า ก็คือผลผลิตของขันธ์ห้าที่มันรวมตัวกัน คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การปฏิบัติธรรมก็เพื่อรู้นะฮะ ไม่ใช่ไปละ รู้เป็นสาเหตุ รู้เป็นเหตุ การละได้นั้นเป็นผล เหมือนเราชอบพูดว่าปล่อยวางอย่างเงี้ย ปล่อยวางมันเป็นผลนะ เหตุแห่งการปล่อยวางได้ก็คือจากการปฏิบัติทำความรู้ทำความเข้าใจ ความรู้